บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นครับ ยามเช้าเหนือกรุงเทพ วันนี้เป็นวิว ตื่นเช้ามาเลยครับจากห้องพักที่โรงแรมใบหยกสกายครับ จะเห็นทางด่วนอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตรงทางด่วนที่เราวิ่งผ่านแล้วก็ มองเห็นตึกใบหยกสองแล้วนะครับ สูงๆ แล้วก็ นี่ก็เป็นสถานี รถ แอร์พอร์ตเรลลิงก์นะครับ ราชปรารภ ลงจากมักกะสันนะครับ ของการรถไฟที่เห็นเป็นตึก หลังคาสีเทาๆ แล้วก็พื้นที่สีเขียว พระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นมาครับ เหมือนมีหมอกหรือว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นควันนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ กรุงเทพ ด้านซ้ายเหมือนมีหมอกหรือมีควันอยู่ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ พระอาทิตย์ยามเช้าจากยอดตึก ไม่ถึงยอดตึกครับ ชั้น สี่สิบ กว่านะครับของ โรงแรมใบหยกสกายครับ ตึกใบหยกสอง แล้วพบกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel feelthai ครับ ขอบคุณมากครับ